สวัสดีจากนอร์เวย์นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ อย่างที่บอกหลังจากไปร้านค้ามานะคะ Pa ya ก็มาเตรียมดินนะคะ ปลูกดอกไม้ต้นไม้ที่ซื้อมาค่ะ แดดดีมากเลยนะคะ สัปดาห์นี้ คนที่นี่ดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ คุณลุงก็มีงานนะคะ อย่างที่บอก คุณลุงมาช่วยแม่ย่านะคะทำระเบียงบ้านค่ะ เคยทำมานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ตั้งแต่ป้าย่าย้ายมาอยู่นะคะ 6-7 ปีหลังเนี่ย ไม่ได้ทำเลยค่ะ หรือมาเกือบ10 ปีนะคะ พอไปดูลุงเสร็จนะคะ ก็ให้กำลังใจค่ะ
เก็บเห็ดนี้
เพราะว่ามีแต่ลุงนะคะที่สามารถทำได้
มาจาก บังกะเรียเมื่อปีที่แล้วนะคะที่ไปเที่ยวกับคุณลุง
เป็นลูกมือค่ะ แม่ย่าเป็นลูกมือป้าย่าก็เลยมาเตรียมเสบียงนะคะ ตอนเย็นค่ะ เห็ดนางรมหรือว่าเห็ดนางฟ้านะคะป้าย่าเก็บมาจากบัลแกเรียค่ะ
โอ้ เก็บได้นานมากเหมือนกันนะคะเนี่ย หมดอายุปี
มาเกือบปีแล้วนะคะทุกคน
2014 เลยค่ะเดือน
ก็เลยเอามาลองดูค่ะว่าจะทำเมนูอะไร
พฤษภาคม เห็ดนี้
คิดไปคิดมานะคะ
เก็บมาจาก
ลุงแกบอกแกอยากกินผัดผักรวมนะคะ
บังกะเรียค่ะ
ใส่น้ำมันหอย
เกือบปีแล้วค่ะทุกคน
ก็เลยลองใส่เห็ดนี้ดูค่ะ
เขาทำอะไรกินคะ เดี๋ยวPa ya จะลองแกะดูเนาะว่าเขาทำยังไงกิน
ก่อนอื่นป้าย่าก็จะขอแกะลองชิมดูก่อนนะคะ
เทคนิคคือ
มีเทคนิคในการแกะด้วยค่ะ ต้องงัดตรงรูนะคะ ให้ลมมันเข้าก่อนนะคะ ใช้ช้อนไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนเลย กึ๊บ ได้แล้ว
เปิดได้แล้วค่ะ เห็ดนางรมบ้านเรา ดอกเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวจะลองชิมค่ะ มันก็เหมือนของดองอะค่ะ เหมือนผักดอง ออกเค็มอะเนาะ เพราะว่าน้ำเกลือมันเค็มนะคะ
ล้างน้ำเสร็จนะคะ ก็ปั้นๆ จิบน้ำออกให้หมดนะคะ ป้าย่าก็เอามาใส่ผัดผักรวมให้ลุงค่ะ แปลกใจเหมือนกันค่ะ ทุกคนกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ได้ถามเลยนะคะ ว่าเห็ดนี้คือเห็ดอะไรนะคะ หรือว่าเอามาจากไหนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วถ้ามีเห็ดนะคะ ทุกคนจะถามว่าเห็ดอะไรเอามาจากไหน เก็บมาจากป่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ ไม่มีคนกินเห็ดป่ากับป้าย่านะคะ มีบางครั้งนะคะ ป้าย่าก็ทำเห็ดสแตนซบนะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งหวานให้คุณลุงค่ะ ป้าย่าก็เดินไปบ้านน้องสาวนะคะ แล้วก็เก็บเอาดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะทุกคน ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานงามเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสาว ไปที่บ้านบอกมาจัดการฟันสิงโตให้หน่อยค่ะ นี่เขาจะปลูกหญ้าใหม่นะคะ ดู เขาบอกว่ามือพิฆาตมาจัดการให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะมาเก็บนะ เดี๋ยวจะมาเก็บเลือวทานนะคะ ไปทำชานะคะ เอาไว้ทำชาเนาะ เดี๋ยวลุงกับน้องเคยคุยกันอยู่ เขาซื้อรถใหม่ โอ้ยดูคันนี้ นี่ พาชมสวนอะมือพิฆาต ต้น แอปเปิลนะคะดู ต้นแอปเปิลมีสองต้นดกมากค่ะทุกคนจะบอกว่าดกมาก